วันที่ 21 กันยายน ปี 2565 นายจักรพันธ์ ภู่สิงห์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี พร้อมด้วยนายอำนาจ สิทธิรักษ์ รองผู้อำนวยการ นางนนทกร คำวอน หัวหน้างานพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอน นายปฐวี เหลี่ยมจุ้ย หัวหน้างานความร่วมมือ และนางสาววาสนา รจนะรังสี เจ้าหน้าที่งานความร่วมมือ ร่วมทำบันทึกข้อตกลง MOU การจัดการเรียนการสอนเทคโนโลยีด้านหุ่นยนต์ ระหว่างวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี กับวิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวล 2 ณ โรงเรียนเทศบาล 1 วัดแก่นเหล็ก อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี วิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี สถานศึกษาที่ผลิตกำลังคนด้านวิชาชีพ ให้มีคุณภาพได้มาตรฐาน สามารถประกอบวิชาชีพได้ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง